ดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้แม่เล็กอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์มองไปข้างหลังก็เห็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ ทุกคน วันนี้งานยังไม่เริ่มนะคะแม่เล็กมาเดินถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนชมดูก่อนนะคะ บริเวณนี้ก็คือข้างบนนะคะ ขึ้นกระไดมาข้างบนนะคะ ก็ขึ้นมาบนพระร่วงนะคะ ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินชม ร้านค้าเดี๋ยว ไปหาเดินดูอาหารอร่อยอร่อย อันนี้ก็ อู้ อันนี้หอมหอมร้อนๆ คนเยอะมาก แบบว่า ร้านของเล่นนะคะ ร้านอันนี้ก็จะเป็นแคบหมูจากไร้มัน โอ้อาหารเยอะ นี่เพิ่งจะเข้ามานะคะ เพิ่งจะเข้ามา น้องขายเนี่ยเอ้ยหมึกดูห่างๆดูห่างๆ50 ถึง 100ดูห่างๆดูใกล้ๆแล้วเกิดกิเลส น้ำก็มีนะคะ โอ้ อันนี้กาละแมเจ้าดัง ก็เลยกาละแมแม่เกดเจ้าดังเจ้าเด็ดเจ้าอร่อย มีสองข้างเลยนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ของในบ้านนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นขนมอาหาร ปังเวอร์โอ้โหหอมมาก ถ้าเพื่อนๆมานะคะ ต้องเตรียมเงินมาเยอะๆนะคะ โอ้อันนี้เยอะมากเลย ข้าวเม่าก็มีข้าวเม่า มาจากบึงกาฬนะคะ โอ้
ปลาอยู่ไหนอะ นี่ขนมลาไหม
ใช่ขนมลา น่าทานมาก หอม แต่ว่าร้านนี้ไม่ อุ้ยอันนี้ที่ หมึกทาโกะ โอ้น่าทานมาก อันนี้ก็มีเกาลัดนะคะ เกาลัดเยาวราช โอ้โห เกาลัดเยอะเนาะ
เจ้าของเขานั่งอยู่นะเห็นเสื้อดำอ่ะ
คนไหนอ๋อเหรอ
ดูดิ
อืม
ที่นั่งอยู่น่ะหันหน้ามาน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านี้ โอ้โคตรหอยนางรม อุ้ยอันนี้นะหอยนางรม3 กระปุก 100อุ้ย
เลยดอง50เลยจ้า
อุ้ยน่าทานจังเลยนี่นะคะ
รับอะไรดีคะ
โอ้ทะเลดอง เดี๋ยวเราค่อยออกมาซื้อนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเข้ามา คนเยอะอ่ะ แต่อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นตำรับซูชิอุ้ยซูชิเดินไฟ ยำ50 บาทนะคะทุกคน โอ้โห น่าทานทุกอย่างเลย อันนี้คือเดินเข้ามานะคะ ของกิน โซนนี้ อันนี้ยังเดินไม่ถึงครึ่งนะคะ ก็ โอ้โห ทุกอย่าง อุ้ยขอโทษค่ะ นี่ก็เป็นโซนเสื้อผ้า ที่จริงถ้าก่อนงานนี่ปกติเขาจะไม่มี แต่ว่านี่คือคนเดินเยอะเนาะ ก็ไม่มีรถเข้ามาวิ่ง ก็ดีเนาะ นี่เคสโทรศัพท์ เคสสวยๆ เคสสวยๆ ค่ะ โอ้ย อันนี้ สามารถ มีทุกไซส์ทุกรุ่น อุ้ย อันนี้ พี่โบลองไหม พี่โบลองเอาใส่ปากแล้วพี่โบก็เป่าไง โอ้ย อันนี้สวย มาดามสายควัน นี่มาทดสอบได้ อุ้ย ว้าว สวยๆ หมึกนุ่น หมึกย่าง หมึกย่าง มองไม่เห็นอะ แล้วเราไปดูหมึกย่างกัน ยั่วน้ำลาย ยั่วน้ำลาย อุ้ย อันนี้น่าทานมาก สามารถเลือกซื้อได้นะคะ ถ้ามาองค์พระนะคะ ไม่ต้องกลัวอดนะคะ ของกินเยอะมาก
แว่นรอรับได้เลยค่ะ
ด้านในเลยค่ะด้านในแวะกันก่อนเลยจ้ะพี่ขาเชิญเลยค่ะ
แอบถ่าย
ค่ะ
พี่โบ
ตัวนะจ๊ะค่ะ
โอ้ย น่าทานน่าทาน หอมมาก
ใส่ได้ทั้งชายหญิง
หอมมากทางนู้นก็จะมีเหมือนกันนะคะทางนู้นก็จะมี ของกินนะคะสองข้างนะคะ
สอบถามกันได้เลย
อุ้ยอันนี้
เวลาของเสื้อยืด
มีกุ้งใสๆเด้งๆเลยนะคะ
กับคอนเซ็ปต์ไม่
น่าทานมาก
สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเห็นแบบนี้ไม่ฟังไม่ได้แล้วจ้า เอาใจสายกราฟิกกันบ้าง
พี่โบอันนี้น่ากินนะโคขุนน่ะ ซื้อกี่ไม้ เนี่ย แล้ว อุ้ยหอมอ่ะ โคขุนไม้ละ10 บาท อุ้ยหอม อุ้ยน้ำปลาหวาน มะม่วงยำน้ำปลาหวานอร่อยอุ้ยน่าทานนะน่าทานนะ โอ้ร้านปลาหมึกนี่ โอ้มีหลายร้าน ปีนี้มาหลายร้านนะคะดูทุกคนน่าทาน น่าทานมากเลย ถ้าใครมาเดินนะคะพกเงินมาเยอะๆนะคะ เฮ้ย นี่ซอยตะกี้เนาะ อันนี้ ทำสวยๆ ของกินเยอะมากเลยอุ๊ยปีนี้ทำไมของกินเยอะมากเลยเนาะ มาที่นี่เรื่องไม่ถูกนะคะอุ้ยอันนี้เพชรเจริญยิ่งอันนี้ก็เจ้าดังเหมือนกันนะคะก็ได้เคยกินแล้วนะคะก็อร่อยนะคะทุกคน ที่นี่ถ้ามาเดินที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เราเน้นของกิน วันนี้เราเน้นของอร่อยอร่อยนะคะทุกคน <laughs> คือแบบว่าเข้ามานี่ต้องเตรียมเงินมาเยอะๆนะคะ มีทุกอย่างมีทุกอย่างจริง นะคะ มันก็จะเป็นของใช้นะคะ
100 300
โอ้ พี่โบนี่ใหญ่เท่าฝ่ามือพี่โบเลยนะ ใหญ่มาก น่าทานมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่โบ โอ้ ข้าวเหนียวไก่ย่าง โอ้เดินผ่านนี่หอมมากอะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นอุ้ยราชาหอย มีหอยโข่งด้วยนะคะทุกคนตรงโน้นก็จะเป็น โอ้เดินผ่านหอมมาก วันนี้ก็บรรยากาศนะคะ ที่องค์พระเดินสบายๆนะคะ แม่เล็กมาก่อนงานมาวันธรรมดานะคะ ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ แต่ว่าร้านค้าก็แน่น ๆ แล้วนะคะ เปิดทุกร้านแล้วเพื่อนๆก็สามารถมาเดินเที่ยวก่อนได้นะคะ ก็ หาทานของอร่อยๆนะคะ คือร้านทะเลร้านนี้เยอะมาก นี่นะคะ เดินมานะจะเจอคือร้าน ปีนี้นะทะเลดองเยอะมาก เนี่ย โอ้ น่ากินมากเลย โอ้ยร้านนี้น่าคงจะอร่อยนะ คนรอเยอะมาก โอ้ อันนี้คือไส้กรอก อุ้ย อันนี้แสดงว่าเจ้านี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย
ลูกค้าเปลี่ยนทีมส่งเครื่องได้เลยนะครับสอ้บถามดูก่อนได้เลยจ้า
โอ ยอันนี้น่าทานมากเพื่อนๆ เคบับเนื้อ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะ
ร้านดังที่ว่า TikTok อ่ะเป็นไส้กรอกยาว
นี่ค่ะ โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยนะ โอ้ ชิ้นหนึ่งนะคะ โอ้ยน่าทานจังเลยโห โอ้อันนี้นะคะเด็ด เว้ย น้ำจิ้มเด็ด น่าทานมากนะคะทุกคนถ้ามาก็ อันนี้ก็เป็นร้านขนม ขนมก็ไม่แพงนะคะ3ถุงถุงละ35 3ถุง100อืม โอ้
ด้านนี้ค่ะเจ้าเดียวกันนะคะจำป้ายไว้นะคะ ได้จ้า หอยทอดเมืองเพชรจ้าทอดกันร้อนๆใหม่ๆเลยนะคะ25 บาทราคาไม่แพงค่ะ แวะซื้อกันก่อนได้นะคะหอยทอดเมืองเพชรค่ะ
อร่อยอร่อยด้วย
ได้เลยจ้า25 บาทแวะ
อืม โซนนี้โซนอร่อยหอม โอ้ทางนู้นก็สวยทางนู้นก็เยอะ อันนี้ก็เห็นยอด
หลากหลาย สวมใส่สบายใส่กันได้ตั้งแต่เด็กเล็กอายุ1ขวบจนไปถึงเด็กโตอายุ 12 ปี ในราคาสุดคุ้มเพียง 79 บาท เสื้อกีฬาและกางเกง
อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาก็มานั่ทานได้นะคะ
อร่อยที่นี่
ที่ในงานนะคะ ก็ราคาเขาก็จะติดไว้ชัดเจนนะคะ ทุกคน
99 บาท ต้อนรับ
เกาหลีดองพี่โบ มีร้านแบบนี้เยอะมากเลยเกาหลีดองแต่ว่าคนก็รออยู่เยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหมไม่ใช่นี่หว่า ดองเกาหลี เออใช่ใช่ฮะ อุ๊ย20 บาท20 บาทอิ่มได้นะคะทุกคน
เป็นเรือเลยนั่งเป็นเรือที่นั่งเป็นเรือ
ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ20 บาทโอ้ยลูกค้าแน่นร้านแสดงว่าอร่อย
ลองไหม
ลองไหมลองไหมไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ
มีถ้าที่นั่งเป็นเรือ
ที่นั่งโอ้ยที่นั่งเป็นเรือ อุ้ยร้านเขาเก๋ไก๋สไลเดอร์มากเลยที่นั่งก็เป็นเรือ แต่ว่าตอนนี้ที่เต็มนะคะถ้ากินต้องรอคิวนะคะโอ้โห ใครมานะคะใครมานะคะแวะเข้ามาค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ20 บาทโอ้20 บาทก็อิ่มได้นะคะ ไปค่ะยาวไปโอ้ร้านอาหารมา เยอะแยะเลย นี่เสื้อผ้านะคะสองข้างฝั่งนี้ก็จะเป็น โอ้
อร่อยเหนียวนุ่มชุ่มชื่นใจต้องเฉาก๊วยชากังราว
หอม มีรสด่วนด้วย
เฉาก๊วยแท้ที่ร้าน
มีรสด่วนอะไรคะ นั่งงงโอ้ย เอามือแบบว่าเอามืออย่างเงี้ยหอยใหญ่อย่างเงี้ย ใหญ่เท่ามือเรานะใหญ่เท่าฝ่ามือเรานะ
เอาอะไร
ไม่เอาดีกว่า
ร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้พิการ
นี่คุกกี้หรือไม้จ้าดังมันสดเลยค่ะไซส์เล็ก30ไซส์ใหญ่50จ้า
ใช่โอ้ มันลูกใหญ่มากอ่ะ เอาสิอ่ะ
มันมีแป้งสีดำ
เหรอ นี่ไงแป้งสีดำก็มีนี่ไง ชุดเท่าไหร่อะคะ
3 ชุด 100อย่างสีไหม
เอาอย่างละสีอะไรก็ได้เนาะโอ้ยเครื่องประดับอันนี้สวยเนาะ โซนเครื่องประดับก็มาอุ้ยรองเท้าน้องน่ารักจังเลย อุ้ยพี่โบอันนี้ให้น้องภูดูสินี่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
นะคะลูกค้าแวะดูก่อนได้นะเข้ามาดูได้เลยไม่ซื้อก็เข้ามาลื้อมาจับดูเนื้อผ้าดูก่อนได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าใหม่ๆ สินค้ามาจากโรงงานนะคะ
เยอะเยอะเยอะ
ลูกค้า
คนเยอะมาก โอ้ กุ้งเผา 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 กล่องละ100 บาท โอ้มีหลายอย่างให้เลือกนะคะ เห็นไหม ขนมหมึกกรีด อ่านไหม
ขนมหมึกกรีด
ผนึกวิญญาณ
ลองลิ้มชิมรสกัน รับรองค่ะว่าจะต้องติดใจแน่นอนนะคะ สาหร่ายพวงองุ่นแหล่งรวมวิตามินมากมายกินเพลินอร่อยดีมีประโยชน์เชิญทางนี้เลยค่ะ
แวะดูแวะชมก่อนนะจ๊ะ 592 ตัวร้อยนะจ๊ะ
สาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายปูอัดสาหร่ายชิ้นจัมโบ้มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยติดลิ้น
เลือกดูเลือกชมก่อนได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเชิญด้านในก่อนได้เลยนะจ๊ะ
ฟินติดใจค่ะ ค่ะวันนี้เรามีสาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายปูอัดสาหร่ายชิ้นจัมโบ้สดสะอาดส่งตรงจากฟาร์ม
เลือกดูเลือกชมกันเลยนะจ๊ะแฟชั่น 592ตัวร้อยนะจ๊ะ
ฟรีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะมาให้ทุกท่านได้ลองลิ้มชิมรสชาติ
แฟชั่น 592 ตัวร้อยเลยนะจ๊ะเชิญชมด้านในก่อนได้เลยจ้ะ
รับรองค่ะว่าจะต้องติดใจแน่นอน
9 วัน
เลยจ้ะ
ว่าเฉาก๊วยนั้นอร่อยจริงหรือเปล่า เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตามนะครับ เมื่อท่านไปกิน
ตอนนี้แม่เล็กก็ เดินเดินรอบเลยนะคะ ก็ซื้อของกลับบ้าน ซื้อของกลับบ้านได้เยอะ เยอะมาก อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะพรุ่งนี้เขาจะมีงานนะคะ งานวันเกิดหลวงพ่อนะคะ ก็จะ จัดเตรียมพิธีมองไปข้างหลังก็จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ สวยๆเลย คุณค่ะ อร่อย ถ้าเพื่อนๆมาเดินที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะลูกชิ้นยืนกินไม้นั่นแหละเขาขายเป็นชุดชุดหนึ่ง50 บาท แต่ว่าไม่มีผักเนาะมีแต่นี่แต่ว่าเราไม่ได้ยืนกินเรานั่งกิน ก็อร่อยอยู่นะ
ว้าว 10 ไม้
ไม้ก็ตกไม้หนึ่ง5 บาท ไม้หนึ่ง5 บาท อร่อยอยู่นะคะ มันจะหอมเครื่องพริกไทยอ่ะ มันมีกลิ่นพริก มันกลิ่นพริกหอมหอม น้ำจิ้มก็ออกหวานหวานเปรี้ยวหวานหน่อยนึงอร่อยดี มันก็สมราคา5 บาทนะแต่ว่าอร่อยอยู่นะ ของเขาก็ดังเหมือนกันเนาะ เจ้าดัง หมดแล้วอันนี้เราก็จะได้เป็น โรตีอยุธยากลับบ้านนะคะ อยากซื้อหลายอย่างเหมือนกันนะคะแต่ว่าถือ เดินคนเยอะถือไม่ไหวเดี๋ยวก็ค่อยเข้ามาเดินใหม่นะคะ ถ้ามีโอกาส มาถ่ายวันเกิดหลวงพ่อนะคะยังไม่ได้จะมาเก็บภาพให้ ชมนะคะวันนี้ขอตัวลาแค่นี้นะคะโชคดีมีความสุขทุกคน บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะนี่ พระร่วงโรจนฤทธิ์สวย